รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เที่ยงวันอาทิตย์แบบนี้ มาพบกับความสนุกสนานในรายการศึก12 ราศี กับศึกที่มีชื่อว่าศึกยกพลคนดนตรี
ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะเป็นฮั่นหรือจะเป็นฤทธิ์ดี
ชอบคนในเครื่องแบบเหรอ
ชุดนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าน้องหลิวเป็นสาวอยู่คนเดียวตอนนี้ตรงนี้เลย
สาวเห็นหนูเป็นผู้ชาย เห็นหนูเงียบๆผัวหนูอาจจะเพียบกว่าหลิว
คนที่ทุกคนคิดถึงคือถ่านล่าสุดไง แต่ถ่านที่เก่ามากๆเก่าผ่านมาแล้วเนี่ย ทำไมพูดเรื่องนี้ปากมันเป็นคันๆนะ
แล้วมาร่วมฟันธงกับคำถามที่ว่า ราศีใดในช่วงนี้จะได้แฟนในเครื่องแบบและราศีใดกัน ที่ในช่วงนี้ถ่านไฟเก่าปะทุ ถ้าอยากรู้แล้วไปเปิดศึกพร้อมความฮาแบบจัดเต็มกันได้เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่ศึก 12 ราศีค่ะ ศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน
คุณผู้ชมคะดุเดือดขนาดนี้จะรอช้าไปทำไม หรือคุณจะรอ
เราไม่ต้อง
หรือคุณจะไม่รอ
เราเชิญเขามาเลยดีกว่า
อ่ะพบกับผู้ร่วมศึกของเราเลยค่ะ
ครับ
ศึกยกพลคนดนตรี
เชิญ
เอาล่ะขอต้อนรับผู้ร่วมศึกของเรา 12 ท่าน 12 ราศีสวัสดีค่ะ
โทษนะคะเราสี่คนเปิดตัวมาเป็นบอยแบนด์จากเกาหลีเลย
กล้าใช้คำว่าเราเนาะ
บอยแบนด์เขาใส่ส้นสูงอย่างเงี้ยฮะ
เป็นบอยแบนด์แต่เป็นหนึ่งเกิร์ลกรุ๊ป
โอ้ยมาตูมจัดไปจัดไป เอารองเท้าหนามเอารอง
รองเท้าหนามค่ะนี่
นี่นี่นี่
ต้องบอกว่าตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยราคาถูกหมดเลย
หมายถึงว่าราคาถูก
ใช่ครับ ถูกลักลอบเข้ามาในไทย
รักดูนั่นสิคะนกสองตัว
แต่งตัวก็เหมือนกัน
รักค่ะ
เฮ้ยแต่งตัวเหมาะมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวนี่คือคุณมาเหมือนกันตอนแรกไหนบอกมีหมาบีเกิลแค่ตัวเดียว
มาเป็นคู่มาเป็นคู่ค่ะนิดนึงหลายๆคนตอนนี้ยังร้องเพลงอยู่ไหมคะสำหรับคนนักร้อง
ร้อง
ครับร้องครับ
ร้องอยู่
ครับบ่นเมียครับบ่นเมียอยู่
บ่นเมียอยู่
ผมก็มีซิงเกิล
มาตูมก็มีซิงเกิลซิงเกิลอะไร
กับพี่หญิงรัฐาครับตุ้ม featuring ครับผมชื่อเพลง
เพลงของน้องหลิวด้วยนะคะ
เพลงอะไรฮะ
โทรมานะบัด
นาบัดนา
เรามีเพลงอะไรกับเขาไหม
มีค่ะ
เชิญ
ชุดใหม่ต้องฟังทุกคนนะคะชุดสวดพานยักษ์2ฟังแล้วโชคดีของออกหมดจากล่างเลยค่ะ
ให้บางคนเป็นศิลปินเป็นนักร้องเป็นนักดนตรีก็ผันตัวเองมาเป็นพ่อบ้านเป็นครอบครัว
พี่แบงค์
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 ไม่ยังมีโอกาสได้ร้องเพลง
ก็ยังร้องเพลงอยู่ด้วยครับก็เพลงที่ปล่อยไปล่าสุดชื่อเพลงว่าปิดปากก็ยัง
ปิดปาก
ปิดปากใครปิดปากตัวเอง
ปิดปากตัวเองนี่แหละครับ พูดต้องพูดน้อยลงครับเดี๋ยวนี้ต้องฟังอย่างเดียวครับ
ฟังใครครับ
ฟังเมียสิครับผม
ไม่แต่พี่แบงค์
ถ้าเมียไม่ดีเราต้องบ่นไหม
ก็ต้องบ่นเมีย
บ่นยังไงบ่นยังไง
ฮะ
วันวันบ่นยังไง
พี่โต้มาทำเป็นซ่ารู้แล้วว่าพูดจาลงไปถึงพูดนะพูดผิดไม่อยากจะคิดผิดไม่จะอภัย ทุกคนแล้วก็อยากให้มันดีเราก็ทำสักทีว่าจะเป็นยังไง เอา นี่
โอ้โห เรียกว่าเล่นกันไม่แคร์สังขารเลยนะครับเนี่ยยังไม่ทันเปิดศึกก็คึกคักกันขนาดนี้แล้วถ้าเปิดศึกจะคึกกันขนาดไหนพร้อมแล้วก็จัดไปเลยครับอาจารย์ลิง
เมื่อกี้ถามพ่อบ้านเพราะว่าอย่างนี้จะถามพี่ลิงว่าเวลาพี่ลิงเป็นพ่อบ้านมีวิธีการดูแลครอบครัวเลือกหาซื้อข้าวของยังไง
คือเราไปกับเมียเราเนี่ยเราก็ต้องไปทุกที่เพราะเวลาเขาเรียกใช้เราจะได้อยู่ใกล้ๆเขาตลอดเวลา
เวลาเขาใช้ก็ใช้อะไรบ้างใช้อะไรบ้าง
ใช้ซักผ้าใช้ถูพื้นใช้ถูนู่นถูนี่แล้วเดี๋ยวสุดท้ายมันก็ต้องมาให้เราจ่ายค่านู่นค่าเทอมค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่ารถค่าไม่ตายไปเลย
อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายมีข่าวดีมาบอกจาก Unilever ค่ะเขาจัดกิจกรรม Unilever แจกกันสนั่นเมืองซึ่งจะยกขบวนสินค้าในเครือนะคะมาลดราคายังไม่พอนะคะตอนนี้ Unilever ร่วมมือกับ Sanrio Character Ranking ซึ่งจะนำเอาความน่ารักของเหล่าตัวการ์ตูน Sanrio ในชุดธีมแฟชั่นนะคะและที่พิเศษสุดๆเลยนั่นก็คือ ลาย Limited Edition นะคะ Limited Edition ทั้งนั้นเลยมีครั้งนี้ครั้งเดียวคุณผู้ชมขาไม่มีที่ไหนอีกแล้วไม่ว่าจะเป็น Hello Kitty
น่ารัก
Bad Bad Maru
Bad Bad Maru
ปอมปอมปูริน
ปอมปอมปูริน
ซึ่งเป็น character ยอดฮิตขวัญใจชาวไทยนะคะนอกจากนั้นเนี่ยนำมาทำของพรีเมียมอย่างที่เราเห็นนี้ดูเลยนะคะว่าน่ารักมากมายขนาดไหน เชื่อเหลือเกินว่าทั้งนกยูงและแม่ของนกยูงชอบอย่างแน่นอนต้องบอกว่าได้เป็นของใช้แบบนี้ได้ทั้งความน่ารักได้ทั้งเป็นของใช้เอาไปนะคะสะสมให้พี่ลิงอันนี้1ชุดนะ
อันนี้ผมได้1ชุดใช่ไหม ขอบคุณครับ แล้วถ้าอยากได้เพิ่ม
แค่ซื้อสินค้าของ Unilever จากร้านโชห่วยและร้านค้าที่ร่วมรายการครบตามราคาที่กำหนดจะได้รับของน่ารักน่ารักไม่ว่าจะเป็นกล่องข้าวกล่องใส่ของแก้วน้ำอูเยอะแยะไปหมดเลย
ครับผม
ต้องรีบหน่อยนะคะเพราะว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้มีถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นอยากได้ไหมฮะอยากได้ไหมฮะ อยากได้ไปซื้อเอา
เอาอย่างนี้งั้นจบรายการก็ไปช้อปปิ้งซื้อของก็ได้เลยนะครับผมแต่ตอนนี้เราต้องเปิดศึกก่อน
เอามาเปิดศึกข้อที่
1ราศีใดในช่วงนี้จะได้แฟนในเครื่องแบบ
พี่โนตอบว่าราศีกรกฎค่ะ
เพราะ
ที่เลือกไฮเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะ
อะไรครับ
เพราะยามแถวหมู่บ้านเขาหล่อเหลือเกิน ไปดูเขาว่าตอนเช้าอะกับ คุณแม่เขาจะใส่บาตรพระทุกวันเลย
ใช่
แล้วคนที่ประคองคุณแม่มารอใส่บาตรพระก็คือยามที่หมู่บ้านเขา
ต้อง
ได้เขายังไงก็ในเครื่องแบบแน่ๆ
น้องแบงค์ตอบว่าราศี ธนูค่ะ
มา
ตูม
ดูหน้าตาแล้วน่าจะแบบโรคจิตครับผม น่าจะชอบแบบคอสเพย์อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยตรงได้หมดนะจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่ชุดที่เขาใส่มาอยู่ที่รูปร่างแล้วก็ขนาดตัว
ครับผม
เพราะฉะนั้นดูแล้วต้องคอสเพลย์แน่นอน
คอสเพลย์แน่นอน
เอามาคุณอภพรตอบว่าราศี
ป๋า
ราศีกรกฎค่ะ
ทำไม
เอง
ไม่รู้จะตอบใคร
ไม่รู้จะตอบใครป๋าพูดมาก็มีเหตุผลเพราะยามประคองแม่ไปใส่บาตรทุกวัน มองใครไม่เจอก็ต้องกลัวเสร็จยามนี่แหละค่ะไม่รู้อันนี้เดา
สุภรุตตอบว่าราศี มังกรครับพี่ฮั่น
จริงๆผมมองในตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะเป็นฮั่นหรือจะเป็นฤทธิ์ดี
ชอบคนในเครื่องแบบเหรอ
ชุดนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ย เอาไม่ดีเลยฮะช่วงนี้เขาโสด
เห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหม
เขาโสดแล้วก็คิดว่าเขาคงจะแบบเขาเป็นคนที่ผมว่าอยู่โสดนานไม่ได้หรอก
จริงเหรอเขามีแฟนตลอดเหรอฮะ
ไม่หมายถึงแบบเขาก็ต้องแบบ
ล่าสุดแฟนเขาน่าจะเป็นทหารนะดูจากชุดที่เขา
คือ
มันอยู่นานไม่ได้หรอก
คือเขาอาจจะมีคุยบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่แน่เขาอาจจะมีแต่ว่าเพราะงั้นคนที่ดูจะมีโอกาสที่จะมีน่าจะเป็น
รุดแล้วฮั่นก็เจ้าชู้ไหม
ถามเขาแล้วกันครับผมไม่กล้าพูดครับ
ฮั่นใจถึงนะ
มาดูผู้หญิง
แต่เขาแต่งตัวดีนะเขาดูเป็นแบบย้อนยุคนะพี่นะ
เป็นแกสบี้
ดูเป็นวินเทจดีอ่ะ
คือเป็นคนแต่งตัวจัดค่ะ
อ๋อจัดมาเยี่ยม
จัดมาแย่
พี่ผัดตอบแล้วนะพี่ผัดตอบว่าราศี กุมน้องหลิว
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าน้องหลิวเป็นสาวอยู่คนเดียวตอนนี้ตรงนี้เลยเพราะว่า
ทำไม
มะตูม
ก็สาว
เห็นหนูเป็นผู้ชายเห็นหนูเงียบๆผัวหนูอาจจะเพียบกว่าหลิว
พี่แหนมตอบว่าราศี กุมค่ะน้องหลิวค่ะ
ทำไมถึงตอบน้องหลิว
เห็นน้องก็ผิวดี
อ้าวเราชอบคนผิวขาวอ่ะเนาะ
ไม่ก็ไม่รู้จะตอบ
อึกอักอะไรจะอึกอักทำไม
เพิ่งเคยเจอตัวจริงๆ
ผิวดีไหม
ฟังแต่เพลงดูผิวพรรณดีดูแบบมีราศีจัด
ดูไปถึงไหน
ขอดูใกล้ๆหน่อย เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นเครื่องแบบหรือไม่เครื่องแบบก็น่าจะโดนใจน้องเขาได้
ลุง
ลุงใครกูลุงเหรอ
ลุง
ผู้สาวขนาดนี้ บ้าเหรอเรียกใหม่
ใจเย็นๆสิครับพี่ก้องความฮาของเรายังไม่หมดแค่นี้เดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อกับศึก12ราศีที่นี่ที่เดียวครับ
เขาโสดอยู่นะฮะจากที่ผมคิดแล้วก็เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยผมมีโอกาสได้แบบเหมือนไปเที่ยวกับเขา
ว้ายโอ้ย
ถ้าฮั่นพูดพี่ก็จะพูดเหมือนกัน